เอาแล้วผมกราบสวัสดีท่านมาดูกันด้วยผมวันนี้ใน Dead Rails นะผมในนี้เขาได้อัปเดตมาแล้วตามที่ผมบอกไว้ผมว่าเขาจะอัปเดตทุกสองอาทิตย์นะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์พอดีผมตามรอบที่แล้วมันก็ว่าอัปเดตรอบใหม่นี้มีอะไรบ้างผม อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาผมมีเมืองไอ้สเตอร์ลิงเพิ่มเข้ามาผมซึ่งอยู่ที่ประมาณ หมื่น เมตรขึ้นไปกับ สามหมื่นสามพัน เมตร หรือว่าที่ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าเมตรนะครับผม ห้าหมื่นห้าพัน เมตรขึ้นไปนะก็จะเจอผมประมาณ หมื่นเมตรแถวนี้จะเจอ ต่อไปมีโหมดใหม่ผมเป็นโหมดฝันร้ายนะเพิ่มเข้ามาผมซึ่งมันจะปลดหลังจากที่เราผ่านโหมดธรรมดาก่อนนะโหมดฝันร้ายก็คือเราจะได้ของน้อยลงก็เลือดเราไม่ฮิวเองครับผมแล้วก็ศัตรูก็จะตีเราแรงขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นนะพวกมอนแต่เราแต่แต่เราจะได้บัตรแดงเยอะขึ้นนะผมกับแบบโหมด Nightmare เพิ่มมานะ ต่อไปจะมีแร่ทองแร่เงินปรากฏขึ้นตามทางผมซึ่งเราสามารถไปขุดเอาได้นะโดยคลาสที่แนะนำที่ผมให้ใช้ไปขุดก็คือคลาสของนักขุดเหมืองผมจะขุดเร็วขึ้นนะนี่ ไปตรงนี้ครับผม มันจะมีแร่ตามทางเกิดขึ้นมานะ ในคลาสนักขุดเหมืองเราอยู่ไหนวะเนี่ยถ้าเราใช้ class miner เราจะขุดเร็วขึ้นนะผมนี่คลาสนี้นะเราจะขุดพวกแร่เร็วขึ้นนะผมเพราะเรามี pickaxe นะ ประมาณนี้ผมจำลองการเป็น Minecraft ใน Dead Rails แล้วเนี่ย Minecraft มีเหมืองทองผมตอนนี้จะมีแค่แร่ทองแร่เงินแล้วก็ถ่านนะผม ต่อไปผมเราสามารถหมุนพวกตัวละครได้แบบสามสิบองศาแล้วนะตอนนี้ ต่อไปพวกเกรียนม้ามันจะเกิดในฟาร์มผมผู้ชมสามารถเจอได้เลยนะในฟาร์มอย่างน้อยมีแน่นอน แล้วก็มีซอมบี้สายพันธุ์ใหม่มาประมาณสามเอ้ยสองสายพันธุ์นะผมมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นหนึ่งในสามของสายพันธุ์ใหม่นะ ต่อไปเราสามารถเอาหมาป่าที่เกิดตามทางมาเป็นพวกได้ผมตอนนี้ โดยการเอาพวกอาหารเป็นศพนะเดี๋ยวผมไปพูดอีกทีในเกมนะ ต่อไปเราสามารถถอดเกราะได้ผมถ้าเรากดเปลี่ยนภาษาเปิดคลังนะเราสามารถถอดชุดเกราะได้แล้วผมเป็นตอนนี้ แล้วเขาก็เปลี่ยนเพลงตอนไอเพลงเพลงเราตอนเราสู้ใหม่เปลี่ยนหมดเลยนะผมทั้งพวกคาวบอยพวกซอมบี้พวกหมาป่าเปลี่ยนหมดเลยนะ ประมาณนี้ผมที่เหลือก็ตอนนี้ bug ม้าบินใช้ไม่ได้แล้วนะผมผู้ชม แล้วก็เขาลดความเร็วของเกราะเหล็กลงด้วยนี่เกราะเหล็กผมจาก สิบเปอร์เซ็นต์จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะก็ nerf มาเอ้ย buff มานิดนึงนะ <laughs> เดินช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์นะผมลดมา สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็เพิ่มโคมไฟตามบ้านผมเพื่อเออเพิ่มความสว่างนะในการเราไปเข้าไปหาของผมแต่บ้านจะมีโคมไฟนะน่าจะเกือบทุกหลังแล้ว ก็มานี้ผมที่อัปเดตมาเดี๋ยวไปดูกันนะผมว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนี่ผมหมดได้แม่ปลดล็อกแล้วนะ ผมค่อยไปลองให้ที่หลังกันตอนนี้ไปโหมดธรรมดาก่อนนะผมเข้าไปดูสิ่งใหม่ๆในเกมก่อน มาเริ่มจากอย่างแรกผมเราสามารถถอดเกราะได้แล้วนะผมแค่เรากดเปลี่ยนภาษานะถ้าใครเล่นในคอมผมกดเปลี่ยนภาษานี่เราสามารถกดปืนออกได้ผมกระสุนปืนที่เราเก็บมานะพวก shotgun พวก revolver ammo นะผมกระสุนปืนส่วนเกราะสามารถกดตรงนี้ได้เลยผมนี่ถอดออกมาได้เลยนะเกราะเรียบร้อยถอดมาแล้วสำหรับใครที่เอากล่องคาร์ดเออคาร์ดเกราะเต็มตัวไปขายทำไม่ได้ผมผู้ชมเขาปรับแล้วนะมันไม่ขายไม่ได้ ตอนนี้เราถอดเกราะได้แล้วผมระบบคล้าย Minecraft นิดนึงนะก็ประมาณนี้ผมกับระบบถอดชุดเกราะที่เพิ่มเข้ามานะ ต่อไปจะเป็นพวกเรื่องแร่ที่เกิดตามทางพวกนี้ผมนี่มันจะมีโอกาสเป็นพวกแร่อะไร silver แล้วก็แร่ไอ้ทองผมแล้วก็ถ่านนะเราสามารถเอาของมาขุดได้ผม ผมไม่รู้ว่าอาวุธตีใกล้ทุกอันมันขุดได้หมดเลยไหมแต่ถ้าเป็น pickaxe ขุดได้แน่นอนผมถ้าใครชัดเอใช้คาร์ดขุดเหมืองนะขุดได้แบบเร็วเร็วกว่าเพื่อนนะผมคาร์ดขุดเหมืองนะก็มาที่ผมได้ที่เกิดตามทางนะ ต่อไปซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ครับผมผมมาที่หมู่บ้านนะผมเจอซอมบี้ธรรมดาอยู่โอกาสหนึ่งในสามนะผมห้าเปอร์เซ็นต์นะที่จะเกิด ยังไม่เจอซอมบี้แปลกๆนะเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้ระเบิดด้วยนะนี่ผมซอมบี้ใหม่อยู่หลังเจ้าตัวนี้นี่เป็นซอมบี้เกราะผมซึ่งถึกขึ้นเยอะเลยนะซอมบี้เกราะเตรียมตัวครับผม ยังถึกเลยเดี๋ยวไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งนะผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซอมบี้ระเบิดผมนี่ท่านผู้ชมมันจะจุดระเบิดแล้ววิ่งมาหาเรานะเหมือน creeper ครับผมมันน่าจะระเบิดตัวเองเลยใช่ไหมนะรอดูผมจริงด้วยผมระเบิดตัวเองไปเลยนะมันจะระเบิดวิ่งมาหาเราผมระวังไว้นะท่านผู้ชมถ้าโดนเต็มๆคือเดี้ยงแน่นอนซอมบี้ใหม่ซอมบี้ระเบิดอันตรายมากครับผมถ้าใครเจอนะ ต่อไประบบสัตว์เลี้ยงนะนี่พวกหมาพวกนี้ผมเราสามารถเป็นพวกได้นะผมจะเอาแค่ตัวเดียวแล้วกันผมว่ามันน่ามันน่าจะได้หลายตัวอยู่ถ้าเรากวาดได้ดีครับผม นี่เหลือตัวหนึ่งแล้วน่าจะตายหมดแล้วแล้วก็เอาศพอะไรก็ได้ผมผมลองกับศพนี้มาให้กันคาวบอยได้ไหมอุ้ยอุ้ยเพิ่มเกาะมาเนี่ยผมเอามาใส่ใกล้เรียบร้อยผมนี่เชื่องนะผมผู้ชม นี่เป็นพวกเราแล้วนะ หมาเราสามารถกดดูได้ครับผมกดลากได้แล้วก็มีอะไรไหมเนี่ยมีปุ่มตัวทีด้วยคืออะไรก็ไม่รู้เอ้ยเอ็งจะไปไหนนี่ผมเรามีปุ่มตัว อาร์ นะเราสามารถหมุนไอ้พวกสิ่งของได้แล้วนะแบบสามสิบองศาผมสามารถหมุนได้นะพวกเก้าอี้พวกของเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยผมเราสามารถหมุนได้แล้ว เหมือนเราทำเกมเองเลย <laughs> ระบบหมุนสามร้อยหกสิบองศาผมสามารถเลือกทิศทางการตั้งของของได้แล้วนะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีอยู่เช่นกันผมที่อัปเดตมา ตอนนี้เราได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วหนึ่ง อี เอ ผมได้หมามาเลี้ยงนะมนุษย์หมาป่าไม่ใช่หมาป่าดิเป็นหมาธรรมดาผมเอาขึ้นรถไฟไป เฮ้ยเดี๋ยวมันจะทำอะไรอ่ะ กดวางปุ๊บอ้าวเฮ้ยอย่าไปกัดหมาดิเฮ้ย ระบบเรามันตี enemy ทุกอย่างที่อยู่ฝั่งหน้าเลยไหมเนี่ย ท่านผู้ชมน่าจะใช่นะดู มันตีหมาผมเฮ้ยอยู่นิ่งอ้าวเฮ้ยอย่าไปกัดมีคอเนอร์อีกของแพง อยู่นิ่งก่อนเอออยู่นิ่งไป <laughs> โคตรดื้อหมากัดทุกอย่างที่ขวางหน้าครับผมนี่ประมาณนี้ผมกับระบบสัตว์เลี้ยงนะเลี้ยงหมาได้ละ มนุษย์หมาป่ากินได้ไหมเฮ้ยเหมือนจะได้ผมเป็นพวกเราเหมือนกันนะนี่ช่วยเราตีซอมบี้ด้วยเรียบร้อยผมแล้วโอ้โหไปบวกต่อเลยในบ้านอย่างโหด ผมอยากลองอะไรบางอย่างหน่อยอยากรู้ว่ามันจะสู้มนุษย์หมาป่าได้ไหมคือถ้าผมปล่อยหมาไปมันจะเป็นเหยื่อล่อเราเปล่าหรือว่ามันจะไม่ตีหมาเราผมเรียบร้อย <laughs> โอ้ไม่นะ มนุษย์มนุษย์หมาป่วยเราไม่ใช่ดิหมาป่าเราโดนมนุษย์หมาป่วยลุมครับผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวช่วยทันไหมเนี่ยยิงไปยิงไปว่าเหมือนจะไม่ทันเรียบร้อยผมเอ็งเอ็งคิวหมาข้าพวกเอ็งต้องตายให้หมดผมจะล้างเผ่าพันธุ์หมาป่าแล้ว โอเคผมท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เมตรนะเหมือนที่บอกไปผมโอกาสที่เราจะเจอเมืองร้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เมตรขึ้นไป สามหมื่น เมตรขึ้นไปกับ ห้าหมื่นห้าพัน เมตรขึ้นไปนะ โอเคผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเตรียมอะไรไปบ้างอย่างแรกผมให้ชมใบไม้หนึ่งตัวเพิ่มความเร็วก็เตรียมระเบิดมาครับผม ใครจะเตรียมมาก็ได้ไม่เตรียมมาก็ได้นะเพราะสุดท้ายเขามีของ drop ให้ครับผมเขาจะมีให้คบเพลิงกับเอ้ยระเบิดเราผมนี่เมืองร้างมันจะเกิดใกล้ๆกับพวกภูเขาอย่างนี้ผมเพราะเราต้องเข้าไปในเมืองนะ มาดูกันว่าหมู่บ้านร้างมีอะไรบ้าง ไหนนี่ผมอะไรอะ Welcome to Sterling เป็นชื่อเมืองนะน่าจะมีประวัติความเป็นมาอะไรบางอย่างนะครับผม ใครสนใจอยากให้ผมทำประวัติเรื่องเกมนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะถ้าคอมเมนต์เยอะผมจะทำให้ครับผมประวัติเกมนี้เพราะว่ามันก็ละเอียดเหมือนกันนะ เหมือนด้านในจะมีแค่บัตรแดง drop ผมอย่างละหนึ่งอันนะทำไมไม่ให้เยอะกว่านี้หน่อย <laughs> เมืองสเตอร์ลิงเนี่ยผม บ้านหนึ่ง drop บัตรแดงหนึ่งใบบ้านอย่างกว้างทำไม drop แค่นี้อะพี่ สักสามสองสามใบก็ได้ทำไมเขาห่วงของจังวะเนี่ยแค่บัตรแดงเฉยเช็คทุกหลังนะคุณผู้ชมน่าจะมีบัตรแดงทุกหลังนี่ หลังนั้นหนึ่งอันนะเหมือนจะไม่มีมอนนะแต่ไม่แน่อนาคตอาจจะปรับให้มีมอนก็ได้ผมผู้ชมมันดูชิลเกิน แต่จริงแค่มีมอนในเหมืองก็พอแล้วนะตรงนี้ เหลืออีกเออสี่หลัง หลังนี้มีอะไรไหม ก็บัตรแดงกันเดียวเหมือนเดิมนั่นแต่ละหลัง หลังนี้ล่ะ General Store มีอะไรหรือเปล่า มีบัตรแดงเช่นกัน ทำไมให้อันละใบไหมเนี่ย มาเข้าไปในที่คุกครับผม sheriff ในนี้ก็จะมีคบเพลิงให้เราผมแนะนำให้เก็บไปนะ ถ้าใครไม่มีผมมันต้องใช้จุดระเบิดนะ เพราะเราต้องระเบิดเหมืองเข้าไป ตรงนี้มีอะไรให้ไหม ตรงนี้ก็มีแค่บัตรแดงนะผมท่านผู้ชม มีเงินแดง ทีนี้ก็เข้าไปในโบสถ์ท่านผู้ชม เราต้องเข้าไปในโบสถ์นะ เพื่อเราจะเอาแผ่นศิลาไปเปิดประตูด้านในครับผม มันจำเป็นต้องใช้นะ นี่ผมมีมันมีแผ่นศิลานะ ซึ่งต้องเก็บไอ้ให้ครบทั้งหมดสี่อันนะผมผู้ชมถึงจะเปิดประตูได้นะ แผ่นแรกจะอยู่ด้านนอกตรงนี้ผมในโบสถ์นะ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติ ผมก็จะไม่อ่านแล้วกันนะผู้ชม ปล่อยไปไปก่อนแล้วกันนะตรงนี้ ค่อยมาว่ากันอีกทีเรื่องประวัติ นี่ผมเหมืองก็เหมืองก็จะอยู่ด้านหลังโบสถ์นะท่านผู้ชม เหมืองตรงนี้นี่เราต้องเข้าไปตรงนี้นะ ก่อนอื่นเลยผมขอเช็คของก่อนผมเตรียมของมาครบยังเขามีระเบิดให้ด้านหน้าอีกสองอันนะ ผมเตรียมระเบิดมาเผื่อไว้เฉยเผื่อมันไม่ drop มันมีระเบิดมาสามอันแล้วก็คบเพลิงอันนะ โอเคผมของเราครบแล้วเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง ระเบิดแผ่นศิลาหนึ่งบัน แล้วก็เอาคบเพลิงไปครับผม ด้านในอันตรายมากผมผู้ชมแนะนำให้เล่นแบบระวังหน่อยนะ ไปกับเพื่อนโอมีโอกาสเดี้ยงเยอะเหมือนกัน ที่ผมด้านหน้าจะเป็นแผ่นไม้กั้นนะ แล้วก็ระเบิดไปจุดครับผมเพื่อที่จะเปิดประตูนะ นี่ ระเบิดไป แล้วก็เอาไฟมาคบเพลิง ท็อตติดเรียบร้อยผมทีนี้ก็อยู่ห่างๆเลยระเบิดแรงผมรัศมีไกลมาก ระเบิด ตูมเรียบร้อยผมประตูเปิดแล้ว ไปลุยกันต่อครับผมระเบิดนี่เอาไปด้วยแล้วกันเผื่อ มา เข้าไปในเมืองแล้วในเมืองก็จะมีของแรอยู่สองอย่างนะผมมันจะมีหน้ากากกับดาบนะหน้ากากนี่ โอ พี มากผมเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะดาบก็ โอ พี เช่นกัน ไม่มีอะไรนะขวาร้ายซ้ายดีมีพวก skeleton เกิดนะผมผู้ชมมันจะมีพวก skeleton เกิดในเมืองนะ แล้วก็เราไปทางขวาก่อนแล้วกันมีแร่ silver ให้เก็บนะผมพวกแร่พวกนี้เราจะได้ตามทางนะเราขุดจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมเดี๋ยวไปเช็คราคากันด้วย skeleton เกิดแต่ skeleton ในเมืองนี้ไม่ใช่ธนูมันสุ่มเกิดไปเรื่อยผมผู้ชมถ้าเรายังอยู่ในเมืองนะ เนี่ยมันจะเกิดเรื่อยๆเลยทองเก็บไปขายด้วยไปดูราคากันนะผมพวกแร่ทองบริสุทธิ์จะกี่บาท ขุดได้แบบจากเหมืองเลย ผมพยายามเดินตามผมก็ได้ผมผู้ชมถ้าใครหลงทางนะ เราต้องหาแผ่นศิลาให้ครบผมซึ่งเราขาดอยู่อีกสามอันนะหาครบสามอันนะผมท่านผู้ชม มันอยู่ในเมืองนี่แหละสามอัน เฮ้ยเลิกเกิดได้แล้วเหมือนผมได้ยินเสียงระเบิดนะมาจากไหนไหมเนี่ย ไม่รู้นะ โอเคผมตรงนี้เราเจอที่เปิดประตูหนึ่งอันละจะวางของก่อนเตรียมเฮ้ยเองเป็นใคร skeleton วางระเบิดปึ๊บเอาท็อตไปวางนี่ยืมมาพอดีเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยออกไปก่อน ปะโถโหหิวจุดไปครับผม โอเคเรียบร้อยละอุ้ยทำไมมันเกิดเยอะจังวะเนี่ย อันตรายอันตรายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนวะเนี่ยตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ยมีซอมบี้ระเบิดเกิดแล้วผมผู้ชมระวังเลยแบบนี้โอกาสเดี้ยงเยอะมากอย่างกับ creeper เดินหลังเราครับผมโหระเบิดแรงมากแรงแรกเมื่อกี้เดี๋ยวเอายามาเยอะ ผมโดนใบปลายนะเมื่อกี้ โหคุณผู้ชมมันมีโอกาสที่จะเกิดซอมบี้ระเบิดด้วยนะระวังนะผมเข้าเมืองมาทางแคบแบบนี้ โอกาสเดี้ยงเยอะมากเนี่ยเกิดมาเฉยพวกนี้ไม่ชอบลอยหลังครับผมมันจะระเบิดใส่เราอยู่มาห่างไว้เลย มาผมประตูแรกนี่เราก็เจอหน้ากากแล้วนะ หน้ากากนี้ผมใช้ดูผมโหดมากมันสามารถเปลี่ยนสูเป็นฝั่งเราได้แล้วก็ได้แผ่นศิลามีหนึ่งแผ่นนะผมเจอแล้วแผ่นแรก ความสามารถหน้ากากก็คือมันจะคืนชีพมอนที่ตายแล้วผมมาให้มาเป็นพวกเรานะที่ตุยไปที่เราจัดการไปผมซึ่งใช้ได้แค่หนึ่งตัวต่อหนึ่งครั้งนะ ถ้ามันตายแล้วหน้ากากจะหลุดมาผมแล้วก็ใส่ตัวใหม่แทนนะ มาเราหมุนทอสหน่อยหักองศาทอสนี่หมุนไป ไม่ใช้ละ หาอีกสองอันอยู่ไหนมะเนี่ย พยายามตอนนี้ผมมาฝั่งซ้ายแทนเมื่อกี้เราไปฝั่งขวานะท่านผู้ชม อุ้ยซอมบี้ระเบิดเกิดอยู่ห่างๆเลยตัวนี้ อย่าเข้าไปใกล้ผมตัวอันตรายระดับหมอลำ ตูมระเบิดไปโอเค ด้านนอกมีอะไรไหมเหมือนจะไม่มีนะผมเคลียร์เคลียร์หมดแล้วโอเค อีกตัวหนึ่งเคลียร์ไปหมดยางหมดยางเหลือตรงนี้ผมผมยังไม่เข้าไปนะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะมีมนุษย์หมาป่วยเกิดไหมเท่าที่จำได้ผมจริงด้วยเดี๋ยวมาป่าตามมาแล้วผมผู้ชมโอเค ยิงไปผมมันเป็นทางปิดนะระวังกันหน่อยผมตรงนี้ เข้ามาเอาแผ่นศิลาหนึ่งแผ่นนะผมมีมาป่าเกิดติดบั๊กตรงนี้ระเบิดมาอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบโดนปิดตาย โอเคผมเก็บไว้ครบแล้วก็เก็บแผ่นศิลาไปนะน่าจะครบแล้วไปผมเก็บไปยังเมื่อกี้มันปิวอ๋อได้แล้วโอเค ไปครับผมลุยกันต่อ เราเก็บมาครบแล้วนะแผ่นศิลาตอนนี้เหลือไม่อีกกี่ชิ้นละน่าจะเหลือชิ้นเดียวผมชิ้นเดียวแล้วไม่ต้องมาหาแล้วนะมันน่าจะอยู่ในห้องเลยนะผมห้องที่เราต้องไปปลดนะเดี๋ยวผมหาห้องแป๊บมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ด้านนอกไม่ใช่นี่มันทางออก เอออยู่ไหนวะมันน่าจะอยู่ใกล้ๆถังนะผมท่านผู้ชม อยู่ประมาณโซนแถวกลางๆปะ น่าจะโซนแถวกลางนะเพราะว่ามันมีถังบังไว้ตรงนี้ถังไม่เยอะ น่าจะตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะท่านผู้ชม เจอไหมถังต้องเจอถังนะโอ้น่าจะใช่ผมนี่ตรงนี้นะ มีห้องลับอยู่ด้านในผมผู้ชมถังมันบังไว้นะสามอัน ตรงอื่นไม่น่ามีอะไรแล้วโอเคเอาถังออกนะปึ๊บเหยอะขยับถังก่อนปึ๊บออกไป ออกไปโอเคผมหนีเข้ามาด้านในก็จะมีแผ่นศิลาวางไว้หนึ่งอันนะแล้วก็แผ่นอีกสามอันมาวางมุมที่เราได้มาเมื่อกี้นะจากในโบสถ์จากในเหมืองอีกสองอันนะ เหลืออีกแผ่นหนึ่งวางของก่อนของมาเยอะมากเลย ในนี้ก็จะเปิดประตูได้ครับผม ได้มาครบแล้วเก็บระเบิดไว้ก่อนแผ่นหนึ่งครับผมครบสี่แผ่นละ เรียบร้อยผมประตูเปิดแล้วเก็บของแป๊บ ของเราโอเคครบละ นี่ผมเปิดประตูแล้วนะด้านในก็จะมีพวกทองพวกอะไรอยู่ด้านในครับผมแล้วก็จะมีของแร่ใหม่นั่นคือดาบใหม่นั่นเองผมนี่จะมีดาบใหม่เพิ่มมาผมมีดาบอย่างเท่เลยดาบนี้โกงเหมือนกันนะผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปลี่ยนศัตรูเป็นฝั่งเราแทนนะหรือไม่ก็คิวศัตรูไปเลย เก็บเก็บมีบัตรแดงด้านในผม drop drop เก็บให้หมดตอนนี้เหมือนกลางคืนจะเกิดนะแต่ไม่มีมอนแสดงว่าน่าจะเป็นคืนฟ้าผ่าผมด้านนอกตอนนี้มอนเลยไม่เกิด มีอะไรอีกไหมจะมีแค่นี้ผมมี แร่ไอ้แร่ทองแล้วก็แร่ silver แล้วก็บัตรแดงด้านในตรงนี้นะ จุดฟาร์มใหม่ผมมีที่หนึ่งก็ประมาณนี้ผมผู้ชมในเหมืองก็มีแค่นี้นะเป็นเซราผมเก็บไปสักหนึ่งอันแล้วกันนะเผื่อมันขายได้ถึงมันจะไม่เขียนว่ามีค่าก็เถอะนะผมจะเอาไปดูแล้วกันเผื่อมันฟุกขายได้เฉยทีนี้ก็หาทางออกครับผมในตอนกลางคืนละ มามาถึงแล้วมาดูมาเช็คของกันนะผู้ชม ผมจะลองใช้จากนี้ก่อนแล้วกันหน้ากากนะผมนี่หน้ากากนะพอผมไปแปะใส่มอนที่มันตายผมดูเห็นไหมผู้ชมมอนจะอยู่ฝ่ายเรานะไม่แต่เจ้า skeleton ก็เป็นฝ่ายเรานี่มันจะเข้าไปตี enemy ทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าของมันนะเรียบร้อยครับผม พอตายแล้วสามารถเราไม่สามารถใส่ซ้ำได้นะต้องเอาตัวใหม่มาใส่แทนนะเราสามารถจัดการได้จ้ะเดี๋ยวผมจะลองกับพวกคาวบอยกับพวกหมาไอหมาป่าด้วย ถ้าใส่กับคาวบอยได้น่าจะเฟี้ยวผมชมคาวบอยมันยิงปืนได้นะแล้วกับมีลูกสมุนยิงปืนได้เลยอะ ใส่ไปใส่ไปให้หมดมาเอาคาวบอยไปด้วยหมาป่าด้วย น่าจะน่าจะใช้ได้หมดนะผู้ชม มีอย่างหนึ่งน่าสนใจเหมือนกันคือถ้าผมเอาไปลองกับบอสนิโคลาเทสลาจะเป็นยังไง ถ้ามาอยู่ฝ่ายเราผมใส่หน้ากากใส่นะ นี่ผมแปะใส่คาวบอยได้ไหมเฮ้ยเหมือนได้ผมผู้ชมนี่ฟื้นชีพมาแล้วแล้วยิงปืนได้ด้วยโอ้โหครบเซตเลยแบบนี้ป้าบเก็บไปโกงมากหน้ากากนี้เดี๋ยวไปดูราคากันด้วยขายได้ผมผมพวกหน้ากาก เหลือมรถหมาป่านะผมจะใส่ไปนี่หมาป่า ลุกขึ้นสิพี่ได้ยังนี่ได้แล้วผมหมาป่าเข้าไปยิงมาแล้วเอ้ยช่วยทันไหมเนี่ยยิงยิงเป็นไฟปุ๊บเอาเฮ้ย <laughs> ม้าเราตุยมันเป็นสิ่งม้าต่อ <laughs> หน้ากากนี้หน้ากากมันเหมือนหนังบางเรื่องที่เราเคยดูเลยนะหน้ากากสีเขียวในหนังเรื่องไหนผมจะไม่ได้ผมที่มันตลกตลกหน่อยอะ ประมาณนี้ผมกับความสามารถของหน้ากากนะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของดาบกันต่อดีกว่า ก็เป็นหน้ากากที่ โอ พี เช่นกันนะจะไปขายก็ได้นะเดี๋ยวไปดูราคากันด้วย มาแล้วมาดูความสามารถของดาบดีกว่าผมดาบเจดนะหรือว่าดาบมรกตนั่นเองนะแต่ผมจะเรียกดาบเออเรียกมรกตหรือถูกแล้วผม ดาบมรกตหรือว่าดาบหยกก็ได้นะผู้ชมมันทำจากมันมรกตก็ทำจากหยกกันแหละเอ้ยไม่ใช่หยกทำจากไอ้มรกตนี่ผมมันเปลี่ยนฝ่ายศัตรูนะผู้ชมดู ซอมบี้มันอยู่ฝ่ายเราผมเขาตีกันอย่างเมามันด้านในตอนนี้ผมเจอซอมบี้ด้านในหนึ่งตัวนะมีโอกาสห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่จะไม่ติดอันนี้ติดไหมไม่ติดอะผมมันตายไปเลยนะไม่ติดนะดาบนี้ดาบ โอ พี มากผมชม <laughs> ดาบโคตรโกงผมเจอซอมบี้กอดด้านในนะเดี๋ยวลองตีดู จะเป็นฝ่ายเราไหมปึ๊บปึ๊บเหมือนจะตีไม่เข้าแล้วน่าจะย้ายฝั่งแล้วผมเออใช่ผมย้ายฝั่งแล้วมาอยู่ฝั่งเรานะนี่เราเปลี่ยนศัตรูให้เป็นฝั่งเราได้หมดเลยนะผมอยากลองกับบอสจริงๆว่าถ้าเปลี่ยนบอสไปฝั่งเราจะเป็นยังไงแต่มันช่วงท้ายเกมแล้วนะก็ไม่มีอะไรให้เท่าทำเท่าไหร่นะเอาบอสมาช่วย แต่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เขาจะเพิ่มหมื่นเมตรต่อไปนะผมผมต้องการสถานที่ใหม่ครับผมเขาเพิ่มของในนี้อย่างเดียวเลยพยายามทำเรื่องๆนะตอนนี้เพราะเป็นเวอร์ชัน beta นะผม ก็จะมีประมาณนี้ผมความสามารถดาบกับความสามารถของหน้ากากนะเดี๋ยวเราลองขายกันแล้วว่าราคาจะเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมอยากลองอะไรบางอย่างเหมือนกันอีกอยากลองเอาดาบไปทุบพวกหินพวกแร่ดูนะว่ามันขุดได้ไหมเหมือนจะขึ้นเสียงนะผู้ชมมีเขียนปงเปงปงเปง แต่ว่าเหมือนจะขุดไม่ได้นะผู้ชมต้องใช้ pickaxe หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยมันขุดไม่ได้หรือมันขุดได้ไม่รู้แต่ใช้เวลาหรือเปล่า มีเสียงนะแต่เหมือนจะขุดไม่ติดแนะนำให้ใช้ pickaxe มาขุดดีกว่านะคัด miner นะ พวกแร่พวกนี้ครับผมแร่เหล็กแร่เออเออไม่ใช่แร่เหล็กดิแร่ silver แล้วก็ถ่านแล้วก็ทองนะตามทางที่เกิด อืมขุดไม่ได้จริงผมผู้ชมมีแต่เสียงปงเป้งอย่างเดียวมันจะตีไม่เข้า ผมเอาหน้ากากไปตีเอไปใส่หมาเอ้าโหหมาป่ามันไปตียูนิคอร์นผมผมเลยไปเคลียร์เมื่อกี้แล้วหน้ากากไปติดยูนิคอร์นเราต่อ ยูนิคอร์นใส่หน้ากากแต่ตัวยังสีขาวผู้ชมตัวไม่เป็นสีดำนะตัวอีกตัวอื่นใส่เป็นสีดำ ยูนิคอร์นเราติดหน้ากากแล้วเอาหน้ากากมาก่อนพี่ใส่ได้ไหมตอนตายมันจะไม่ได้ผมใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะต่อหนึ่งตัวผมหน้ากากนี้ใส่ยูนิคอร์นไม่ได้แต่ยูนิคอร์นเราศักดิ์สิทธิ์มากโดนอะไรไปก็ไม่เปลี่ยนสีผมเป็นสีนี้เหมือนเดิมนะ ราคายูนิคอร์นเราประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราไปขายของกันดีกว่านะ เริ่มจากแร่ก่อนเลยแร่ทองราคากี่บาทอยู่ที่เออยี่สิบห้าบาทถูกมากเลยยี่สิบห้าดอลนะ ต่อไป silver ราคากี่บาท เช็คไปสิบสองดอลไม่ต่างจากไอ้เข็มทิศเลยนะผมราคาไม่ได้แพงมากนะนี่ก็เป็นถ่านไม่มีอะไร เริ่มจากแผ่นศิลาขายได้ไหมอันนี้ไม่ได้ผมเหมือนที่ตามเขาระบุไว้นะไม่มีค่าอะไร ขายยูนิคอร์นแบบตุยราคาเท่าเดิมไหมเท่าเดิมมาร้อยห้าสิบบาท ต่อไปเราจะลองขายหน้ากากเนาะหน้ากากผมไปไหนมาเนี่ยอ๋ออยู่กับหมายิงก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บยิงกับมนุษย์หมาป่วย ถอดออกมาหน้ากากเองนะเขาจะใส่นี่ เสร็จแล้วผมไปไม่ได้นะตัวซ้ำเราใส่ไปแล้วรอบนึงใส่ได้แค่อย่างกับตัวหน้ากาก เอาไปใช้กันดูราคาเท่าไหร่นะหน้ากากนี่หาไม่ยากเท่าไหร่หน้ากากในนี้ดูขายไปได้อุ้ยสองร้อยห้าสิบดอลนะผมผู้ชมเท่ายูนิคอร์นเลยนะหน้ากากต่อไปดาบ ดาบหยกเราราคาเท่าไหร่มูลค่ามาดูกัน ดาบหยกมูลค่าเอ้ยเดี๋ยววะเป็นมึงวางก่อน มันเป็นดาบหยกใช่ไหมน่าจะหยกแหละความสามารถน่าจะตามนี้ผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นฝ่ายตัวมันก็คิวไปเลยได้มาสองร้อยห้าสิบบาทนะผมเท่ายูนิคอร์นเป๊ะเลย ต่อไปก็เป็น แร่เหล็กเราขายไปแล้วไม่ใช่เหรอ silver ขายไปแล้วราคาประมาณนี้ผมจมเข้าเท่ายูนิคอร์นหมดเลยนะ skeleton ขายได้ไหมเนี่ย ได้หรือเปล่าตัวนี้ ไม่ได้นะ โอเคผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมที่อัปเดตมาแบบคร่าวๆในวันนี้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผมฝากคนกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ของผมนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าน่าจะเป็นการผจญภัยโหมดฝันร้ายแล้วมาดูกันว่าผมจะผ่านได้เปล่าแบบโซโล่ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้ว